สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินพี่น้อง ครับวันนี้เอามาไล่มาให้ครูจินครับผมมาไล่ทำเสร็จเมื่อคืน แต่ว่าไม่ได้มอบพี่น้อง เป็นอย่างคือบ่ได้มอบพี่น้องก็คือสิได้รู้ข่าวแล้วพี่น้องเนาะ คืนคือว่ามันเป็นโควิดพรกฉุกเฉินนะครับ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่นก็มาบอกว่าเออ ให้หยุดไปก่อนให้เลื่อนไปก่อนพี่น้องก็เลยบ่ได้มามอบขึ้น ก็เลยน้ำมันเศร้าก็เลยมามอบให้ครูจินพี่น้อง แต่ว่า ตอนนี้เดี๋ยวเขามาหอดบ้านพักแล้วครับผมเดี๋ยวผมที่กลับกล่องให้เบิ้งนะครับเนาะสักครู่ครับผมพี่น้องนี่เป็นมาลัยครับผม มาลัยคู่จิ้นครับผมนี่มาลัยเต็มเลยครับพี่น้องมาลัยเอามาในรถครับผม เอาเก็บไว้ในรถครับผม เก็บไว้รถแล้วรอ รอให้ตุ้ยอาบน้ำอะไรเสร็จก็จะไปเอาไปมอบให้เพื่อนนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวระหว่างการรอของผมจะถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศบ้านพักให้เบิ่งสอบถาม ที่หญิงทินกรแล้วก็หลายๆคนนะครับเนาะ ชมบรรยากาศบ้านพักไปเหมือนกันครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเก็บขยะพี่น้องเอาขยะไปทิ้งครับผมตรงที่เพิ่น บรรยากาศ บรรยากาศตอนนี้นะครับผม รถเครื่องเสียงรถเครื่องปั่นไฟครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านพัก บรรยากาศบ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับผม เอารถมาเอารถใส่บ้านครับผมเพราะว่ามันหลายแห้ง ยันปิวนะครับเนาะ นี่ก็รถพี่หนิงทินกรครับพี่น้อง พี่หนิงทินกรในกะนี่เป็นโรงครัวเขาเขาคือเก่าพี่น้อง โรงครัวแม่ครัว กินข้าวกินน้ำพ่อก็แล้วครับผม กินข้าวเพิ่งเสร็จ มาสอบถาม มาสอบถามพี่หนิงทินกรว่าจะได้กลับบ้านนอครับพี่น้องวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คือสิบ่ได้กลับดอก บ่ฮู้คือกัน เบิ่งแล้วแต่มื้อนี้ หาได้กลับหรือบ่ได้กลับพี่น้องรอติดตามแล้วกันครับ
รอติดตามลุ้นนะครับเนาะ
แม่น ลุ้นไปนำกันว่าสิได้กลับบ่
แต่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอน
มีมีมี
มีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นบ่หยุดอยู่กับที่ดอกครับว่า
แมน
สำหรับบอสนะอีหลีผมการันตีได้เลยว่า
ครับพี่น้องพี่น้อง พี่น้องฟังคำว่ารอเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนนี่แหละพี่น้องพี่น้องรุ่นครับผม
แม่น ลุ้นลุ้นไปนำกัน
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมเร็วๆนี้แหละครับผมแต่ว่ายังบอกไม่ได้
แม่น
นะพี่หนิงแต่ว่าได้ใจอยากบอกจะบอกอะไรนะพี่หนิงเนาะ
บอกบ่ได้เลย ในใจอยากบอกแต่บอกบ่ได้ตอนนี้
ได้ใจอยากบอกแห้งแต่บอกไม่ได้ตอนนี้ณเวลานี้เลย
แม่นครับ
วินาทีนี้ด้วยครับผมอยากบอกแห้งแต่บอกไม่ได้
รอติดรอติดตามในเพจเด้อ
รอติดตามในเพจของ
เพราะว่า
บอสแพรพราวแสงทองนะครับผม ในเพจกลุ่มปิดของเราพี่น้อง
นาริตาไร
ในตะไลกลุ่มปิดของเรา
นะครับ
น่าจะเร็วๆนี้เร็วเร็วนี้ครับผมครับผม
แม่นแม่น
เร็วๆนี้แน่นอน เร็วมากๆด้วยพี่น้องแต่ว่าทางน้อยพี่หนิงพูดไม่เร็วปานฟ้าผ่าพี่น้องฟังคำบอกผมเด้อเร็วปานฟ้าผ่าพี่น้องแต่ว่าเฮาออกสื่อบ่ได้ครับผมเราออกสื่อไม่ได้จริงๆออกสื่อไม่ได้
เลี้ยวปั่นฟ้าผ่าพุ่นล่ะ เออ แม่น
ว่าจะยังไงต้องรอบอสแพลวลงในเพจกลุ่มปิดของเราอย่างเดียวนะพี่หนิงเนาะ
แม่นแม่นแม่น รอเพิ่นอย่างเดียวเลย
ครับผมตอนนี้รออย่างเดียว
เฮา เฮาก็อยู่ตอนนี้ล่ะกลับบ่กลับเนี่ยรอรอติดตาม
นะนะ ครับ กินข้าวกินน้ำนอนเล่นยังเสียอะไรพี่น้องนะเดี๋ยวบรรยากาศเลยพี่น้องนะนี่บรรยากาศนอนเล่นอยู่ครัวนะครับผมนี่
กินข้าวแม่นครับ นอนนอนรอ
อยู่ครัวครับผมอยู่ครัว นอนเล่นอยู่ครัวเดี๋ยวให้ไอ้ไส้ฝากจักหน่อยได้พี่น้องฝากกัน เอฟ ซี ได้พี่น้องเมื่อคืนที่เขาสร้างปิดไปเป็นจะได้แห่งความรู้สึกพี่นิง
ความรู้สึกก็เสียดายครับอยากมันเราซ้อมมาหลายมื้อซ้อมมาสองสามมื้อเต็มๆซ้อมอะ ซ้อมมื้อนี้เราก็อยากโชว์พี่น้องแต่มันบ่ได้โชว์ เราก็ จักสิว่าจั่งใด มันบ่ได้โชว์เนาะ
แต่งหนาแล้วได้พี่นิงเนาะ
ทุกอย่าง
พร้อมจะขึ้นแล้วนะพี่นิง
แต่ตอนนี้บ่ทันอาบน้ำเลยตอนนี้
ได้พี่น้องก็เป็นแบบบรรยากาศสดๆพี่น้องบ่ได้แต่งเติมหยังพี่น้องบรรยากาศสดๆนึกกันแบบว่าเรียวๆสดๆเลยนะพี่น้อง
แม่น สดๆแม่นครับ
บ่ได้ตรงแต่งเติมไป
เมื่อคืนเสียดายพี่น้องเสียดายครับเสียดายหลานก็อยากโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนอยากโชว์ แบบเฮาเฮาเฮาโชว์เฮามีงานโชว์หลายอย่างเมื่อคืนนี่ งานโชว์บักอย่างหลายแบบ
พร้อมสิขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ยพร้อมอย่างคัก
พร้อมการกำลังสิก้าวกำลังสิจับใบไปออกพี่นิงแม่นบ่ขึ้นเนาะ
พร้อม แม่นกำลังสิจับไมค์ประกาศบริษัทท็อปไลน์มิวสิกเลย อืมสนุกตายตายตาย
ต้องรอ
ต้องรอพี่น้องรอติดตามนะครับว่า
รอติดตามพี่น้อง
อิหยังจะเกิดขึ้นในไลฟ์สดครั้งที่สิบห้าของเรานะครับ
ครับผม
ในกลุ่มปิดไลฟ์สดครั้งที่สิบห้าพี่น้อง
แม่น
รอ เอฟ ซี ฝากพี่ เอฟ ซี ติดตามนะครับพี่น้องครับ
ครับผมเร็วๆนี้แหละพี่น้องเร็วแน่นอนเร็วปานฟ้าผ่า
แม่นเอาเบิ่งรอดรุ่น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 ผู้ใดซื้อบัตรจองตั๋วแล้วรุ่นเลยเลย
รอสักครู่ รุ่นเลยครับผู้ใดเบิ่งคลิปสร้างน้อยแล้วเบิ่งรุ่นเลยนะพี่น้องเด้อ
ว่า รุ่นเลยเด้อบัดนี้ครับ
เร็วปานฟ้าผ่าครับผมจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เยอะ แม่นแม่นครับ
ในกลุ่มปิดของเรานะครับเนาะ
อ่ะไปเจอกันครับ
ครับผมขอบคุณหลายครับผม เดี๋ยวมาเพิ่มบรรยากาศเบิ่งน้ำครัวแล้วพี่น้องเนาะบรรยากาศครัว มามีผู้ใดแน่ อันนี้ ลุงทิศแสงทองฟินแลนด์นะครับ
ครับผม
แดงลุงทิศกินข้าวกินน้ำหรอครับผม
กินแล้วครับ กินแล้วเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้
เร็วครับคุณลุงทิศเราขึ้นเนาะ
ครับ
กำลังเฮ็ดมาไล่กับลุงทิศมาขึ้น
บ่ บ่คาดคิดเลยครับอืมบ่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แนวนี้นะ
บ่ขาดคิดเลย เป็นใจคือผิดกันความรู้สึก
ความรู้สึกก็รู้สึกว่า
ความรู้สึกกันคนขับรถกินเสียภาษาเฮามื้อนี้แสงทองฟินแลนด์เฮา
ไสก่อครับ
คนคันความรู้สึกก่อนของคนขับรถกินเสื้อมาซักเฮาไหม
ก็เสียใจอยู่ครับเมื่อคืนมันแบบว่ามัน
เร็วแห้งเนาะ
แม่น
เร็วเร็วแบบว่าตั้งตัวบ่ทันนะพี่น้องลุงเนาะ
อ่า ครับ
ตั้งสิขึ้นไลฟ์สด
กำลังสิไลฟ์สดก็ คิดว่า ก็สิผ่านไปดีว่ามันเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเลยครับ
แม่น
เอ่อก็
คือว่าล่ะนั่นมันเป็นพรกฉุกเฉินโควิดเนาะพ่อลุงเนาะ
ครับ
เจ้าที่ไปแม่นเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งดีแย่งเนาะ
เพิ่นก็ ทำตามหน้าที่ของเพิ่นล่ะ
แม่นอยู่ครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายครับผม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นอีหลาบ้านหน้าขายตัวที่เก่าได้พี่น้องนี่
ยังขายตัวอยู่ครับ
ยังขายตัวก็ซื้อตัวเข้ามาเลยนะครับเด้อ
สวัสดีค่ะค่ะ ยังยังซื้อเขามาได้เนาะค่ะ จนกว่าเพิ่นจะทำการแสดงไลฟ์สดเนาะค่ะ
พี่น้อง พี่น้องฟังมาว่ายังขายตั๋วนะวันนี้ยังเหมือนเดิมพี่น้องฟังจังซี่เลยพี่น้องแต่ว่าสร้างน้อยบอกว่าได้เสื้อไผ่ผ้าพาได้น้อยพี่น้อง
แม่นค่ะ
เนี่ยกำลังขายตั๋วเหมือนเดิมเพราะว่าเราออกสื่อไม่ได้นะครับผมต้องรอบอสแพลว
ค่ะสำ อันสำหรับผู้ใดต้องการโอนเงินคืนเนาะค่ะพี่น้องก็ทักเข้ามาได้ค่ะเพิ่นอันอันยินดีโอนคืนให้สำหรับผู้ที่ต้องการรับเงินคืนเนาะค่ะก็ทักเข้ามาหาเพิ่นได้ค่ะเพิ่นโอนให้ทุกคนนั่นแหละค่ะค่ะจังใดก็ฝากไว้นำเด้อค่ะ
อ่า
ครับผม
รอชมกันค่ะ
ครับแต่เป็นบรรยากาศ เขาเขานำคือเก่าแล้วพี่น้องบรรยากาศเดี๋ยวพาชมบรรยากาศก่อน
คือเก่าแนวกินกับบ่อึดบ่อยากคือเก่าเนาะ
เนี่ยกินแบบเพียบคือเก่าพี่น้อง
อืม
ครับหนึ่งเขาหนึ่งน้ำแล้วครับผมนี่กำลังหนึ่งเขาหนึ่งน้ำครับผม แล้วเขาเขาขึ้นเม็ดงามมันจะเสียบเลยเนาะ จังละ บรรยากาศบรรยากาศสดๆณตอนนี้นะพี่น้อง บอผมบ่ได้ไลฟ์สดเพราะว่ามัน อันอินเทอร์เน็ตบ่ดีครับผมอินเทอร์เน็ตคือสัญญาณบ่ดีก็เลยถ่ายทอดถ่ายวิดีโอครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ รอชมในกลุ่มปิดของนาริตาไลฟ์เดี๋ยวบอสแพลวแจ้งเร็วๆนี้แน่นอนครับผม มีเซอร์ไพรส์แน่ๆครับผม เนี่ยบรรยากาศดีๆได้พี่น้องบรรยากาศบรรยากาศดีมาก รอส่งมอบอะไรให้คู่จิ้นนะครับเนาะ รอส่งมอบอะไรให้คู่จิ้น เพิ่นอาบน้ำอยู่พี่น้อง โอเคนะครับเนาะต้องรอติดตามครับผมน้องมา ฟังความรู้สึกของพี่หมีเมื่อคืนที่สั่งปิดเมื่อคืนครับผมว่าเพิ่นสิอยู่หรือสิไปครับผมมาฟังจากปากเพิ่นตอนนี้ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ่าสวัสดีครับพี่หมีครับผม
เอฟ ซี ช่องช่างน้อยพาเพลินนะคะ
ครับผม
เอ่อจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี่ว่าติ
เร็วครับพี่หมีเนาะ
<laughs> เร็วแบบกระทันหันมากเลยปุ๊บปั๊บเอ้าอีหยังงงสินะแล้วก็เฮาก็นั่งอึ้งอยู่เนาะ
รวดเร็วครับ ครับ แม่น
ก็รอบอดเพิ่นมาคุยเออเพิ่น แถลงให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็โอเคตามนั้นนะคะ ก็พี่น้องก็รอฟังค่ะ ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ฟ้าผ่าคือกัน
<laughs>
<laughs> นั่นก็จะมีก็ให้พี่น้องคือว่าเป็นการขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่บ่ถิ่มกันไปไสนะคะ
แม่น
ที่อยู่ให้กำลังแรงใจหนาแน่นนะคะขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะคะ
ครับ
พี่น้องก็ติดตามรับชมค่ะรอเบิ่งนะคะ ว่าเฮาทางอ่าแสงทองฟินแลนด์เพิ่นสิมีเซอร์ไพรส์อิหยัง
แม่นในเพจเพิ่นเนาะเขาจะแจ้งในเพจนะครับเนาะ
ค่ะเพิ่นสิแจ้งในเพจจังไดพี่น้องก็อย่าหนีไปไสเด้อค่ะ เด้อ
มีก็อยู่ในแสงทองฟินแลนด์เหมือนเดิมนะพี่น้อง
รอรอฟัง หนูอยู่นี่ค่ะ หนูอยู่นี่ตลอดอยู่ไม่ไปไหนค่ะ
ไม่ไปไหนแน่นอนนะครับเนาะ confirm ให้ เอฟ ซี เพิ่นเนี่ยพี่น้องครับผม
แมนค่ะ confirm เลยค่ะบ่ไปไสสิอยู่นะคะ ให้พี่ให้น้องนะคะ ได้เบิ่งได้ชมได้ให้กำลังแรงใจกันต่อไปค่ะ
นี่ครับผม
พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะฝากติดตามนำเด้อค่ะ
ครับขอบคุณได้เลยครับ
ช่องนันทิดาชาแนลค่ะ
ครับ นันทิดาชาแนลครับผมน้องธิดาชาแนลช่องไม่เพื่อนพี่น้องตอนนี้ก็ได้
จ้า
สองพัน กว่า sub นะครับเนาะ
เร็วนะคะเร็ว
รอแต่เวลารอแต่เวลาพี่พี่มีเนาะครับผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยครับเด้อถึงมาเดียวกันโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้องมาไล่ เอามาให้ตุ๋ยแล้วผมตุ๋ย หน้าห้องน้องตุ้ยเลยครับผมน้องตุ้ยมาครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับโอ้ผมก็ตื่นพอดีครับ
บ ครับผมมาไล่ไม่เพิ่นแล้วมาท่านแล้วตะบขึ้นครับผม
เสียดายมื้อคืนบ่ได้ห้อยมาลัยนะครับ
งามเลยพี่น้องนะแบบงามเลยพี่น้องแต่ว่านี่อันนี้ใช้ซื้อแล้วจังเอาตัวงามเขียนใส่เอานะ
ครับติดใส่ไมค์ทีหลัง
แม่นเอาแล้วเฮ็ดเป็นรูปติดถึงสินะจะงาม ครับพี่น้องเอามาให้ครูจิตแล้วพี่น้องบ่ได้คล้องเฮาถาคล้องเจ้าหน้าจังคล้องพี่น้องเนาะ
ของที่หลังก็ได้ครับ
ของที่ร้านก็ได้ครับผม อ๋อความรู้สึกได้อันอันตุ้ยนุ้ยเป็นจังได เมื่อคืน
เขารู้สึกแบบ
เมื่อคืนไหม
ที่แรกดีใจเด้ว่าสิได้ขึ้นเวทีแบบโอ้รอบนี้ขึ้นไม่ต้องแบบ มันแบบมันมันได้เรียนเนาะเราก็เออเฮ็ดตามเพิ่นบอกอะ
แม่น
เพราะว่าโควิดโอ้ยได้เรื่องคนประมาณยี่สิบคนแม่นบ่
สามสิบแล้วครับตอนนี้
สามสิบบ่
สามสิบแล้วณเวลานี้
โอ้แต่ย้านบ่กล้าออกไปไสเลยนี่
แม่นนี่แหละครับพี่น้องที่มาไล่ที่สร้างหน่อยเฮ็ด
หลายคนครับ
หลายคนนะครับเนาะมีน้องเคสน้องตุ้ย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดทุกคนนะครับผมนี่โอ้หลายคน
แม่น มาลัยเรายังมอบเหมือนเดิมนะน้องตุ้ยเนาะ
ครับ
ยังมอบเหมือนเดิมงามนะพี่น้องนะ งามงามกับอนุสาขวางนะตุ้ยเด้อ
งามอยู่งามอยู่เดี๋ยวสิมีทิปให้อยู่
ขอบคุณครับ
มีทิปให้อยู่เรื่อยนะครับผมเออ
แม่นตุ้ยให้ตลอดแล้วผมค่าน้ำค่าหยัง
สาวน้อยเพิ่นเฮ็ดมาลัยให้
ตุ้ยให้ตลอดเนาะ ครับผมครับประมาณนี้ครับผมให้ตุ้ยฝาก
นี่นะครับผม ครับ
เอฟ ซี เจ้าหน่อยนะครับผม
ก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่คอยติดตามนะครับผมที่คอยสนับสนุนเนาะนะครับ ที่แบบว่ารอชมรอหยังอะนะครับพี่น้องแต่ว่าก็
ครับผม
รอติดตามต่อไปนะครับผมไลฟ์สด เร็วๆนี้แหละนะครับ
เร็วๆนี้แน่นอน
แม่นครับผมเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ
ครับเซอร์ไพรส์ฟ้าผ่าอีกเหมือนเดิมครับพี่น้อง
แม่น
รอติดตามของผมที่พี่นิ้งบอกไว้เลยพี่น้อง
ครับ
โอเคครับขอบคุณแล้วพี่ตุ้ยด้วย
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับครับพี่น้อง ครับพี่น้องวันนี้ก็ที่ขอ ปิดคลิปไปทำเรื่องก่อนนะครับพี่น้องรอติดตามชมรอลุ้นนะครับเด้อครับผมสุดท้ายนี้ทางไหนขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ที่บ่ถิ่มบ่ป๋าส่องช่างน้อยพาเพลินแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองฟิแลนด์ทุกๆคนนะครับสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ